ครับ ปัญหาอาการรถสตาร์ทไม่ติด ไม่มีไฟไปเลี้ยงเขี้ยวหัวเทียน ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะทำการเปลี่ยนกล่อง ซี ดี ไอ ตัวใหม่ทดแทนตัวเดิมออกเลย ก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนกล่อง ซี ดี ไอ ออก มันมีแนวทางการเช็คอยู่นิดนึง เดี๋ยวจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรับชมไปด้วยกันเลย เจ้าตัวกล่อง ซี ดี ไอ ของรถจักรยานยนต์ที่เป็นระบบ ดี ซี ซี ดี ไอ นะฮะ มันจะรับไฟจากแบตเตอรี่ เสร็จแล้วก็จ่ายไฟออกจากตัวกล่องไปหาคอยจุดระเบิด จากนั้นคอยจุดระเบิดก็ปรับแรงดันไฟฟ้าจ่ายไปที่เขี้ยวหัวเทียน เป็น step ประมาณนี้นะครับ ในกรณีที่กล่อง ดี ซี ซี ดี ไอ เสื่อมหรือเสียเนี่ย มันจะปิดกั้นทางเดินของระบบไฟฟ้า ไม่ให้จ่ายไปที่คอยหัวเทียน ไม่ให้จ่ายไปที่เขี้ยวหัวเทียน ก็เลยส่งผลให้รถบางคันที่สตาร์ทไม่ติด ไม่มีไฟออกที่เขี้ยวหัวเทียนนะครับ แนวทางการเช็คระบบไฟของรถประเภทนี้นะครับ ง่ายๆนะ ให้เรามาที่ปลั๊กกล่อง ซี ดี ไอ ตัวนี้เป็น Honda ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวคาร์บูเรเตอร์ ปลั๊กกล่อง ซี ดี ไอ เนี่ย ถ้ารถสายไฟเมนปกติดีนะครับ เราเปิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่ง on จะมีไฟวิ่งมาเลี้ยงสายไฟเมนแล้วก็ส่งเข้ามาหากล่อง ดี ซี ซี ดี ไอ อีกท่อหนึ่ง โดยผ่านผ่านการจ้ำกันในลักษณะแบบนี้นะฮะ เมื่อเราถอดกล่อง ซี ดี ไอ ออก เราก็จะสามารถตรวจเช็คแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่มาเลี้ยงเจ้าตัวกล่อง ซี ดี ไอ ได้ ตัวนี้เป็น ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี ตัวคาร์บูเรเตอร์เนี่ย ให้เรามาที่ปลั๊กกล่อง ปลั๊กสายสีดำนะครับ สายสีดำ ปลั๊กสายสีดำกับปลั๊กสายสีเขียว สีดำนี่จะเป็นไฟบวก สีเขียวจะเป็นกาว หากเราใช้มัลติมิเตอร์ตรวจเช็คตรวจจิ้มไว้นะฮะ เปิดไปที่ ดี ซี ซี ดี ไอ เฮ้ย เปิดไปที่ย่าน ดี ซี นะ ดี ซี โวลต์ แล้วจิ้มขั้วบวกไปที่สายสีดำขั้วลบ จิ้มไปที่สายสีเขียว จากนั้นเปิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่ง on นะครับ ถ้ามีไฟมาเลี้ยงระบบเนี่ย ย่านวัดของมิเตอร์เราจะขึ้นประมาณ สิบสอง ถึง สิบสาม โวลต์ ตามแรงเคลื่อนไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ที่มีนะฮะ เนี่ยเปิดสวิตช์กุญแจที่แปลง on เนี่ยได้ สิบสองจุดสี่หนึ่ง โวลต์ ได้อ่านได้ สิบสองจุดสี่หนึ่ง โวลต์ สวิตช์กุญแจเปิดอยู่นะครับ เมื่อเราทำการ off สวิตช์กุญแจ แรงเคลื่อนไฟฟ้าที่มาเลี้ยงกล่องก็จะ ไม่มีนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะรู้แล้วว่า ระบบสายไฟเมนของเราเนี่ย ไม่มีการชำรุดไม่มีการขาด ด้านในมีไฟวิ่งมาเลี้ยงกล่อง เมื่อมีไฟมาเลี้ยงกล่องนะฮะ โดยปกติทั่วไปรถปกติเนี่ย ถ้ากล่อง ซี ดี ไอ ไม่เสื่อมไม่เสียเนี่ยกล่อง ซี ดี ไอ ก็จะ ในในในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยกล่อง ซี ดี ไอ ก็จะปล่อยให้ไฟที่มาเลี้ยงกล่องไหลมาที่เจ้าตัวคอย จุดระเบิด แล้วก็ส่งไปที่หัวเทียน ทีนี้เพื่อความชัวร์อีกนิดนึง ในแจ็คกล่อง ซี ดี ไอ นะครับมันจะมีสายไฟเส้นหนึ่งวิ่งไปหา คอย จุดระเบิด สายเส้นนั้นก็คือสายสี ดำ คาดเหลือง สายสีดำคาดเหลืองเราก็สามารถตรวจเช็คได้นะฮะ เป็นการเช็ค การขาดในของสาย ที่ส่งจาก กล่องไปหาเจ้าตัวคอยจุดระเบิดว่ายังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่า ที่ตัวปลั๊กกล่องสายสีดำคาดเหลือง ส่วนที่ตัวตัวคอยจุดระเบิดก็เช่นเดียวกันครับให้เราชักปลั๊กออกมา วิธีการเช็คก็ไม่ยากครับ ตั้งไปที่ย่าน เช็คการขาดของสายไฟนะฮะ สายเส้นหนึ่งแล้วก็จี้ไปที่ปลั๊ก ปลั๊กก็คือสายสี ดำคาดเหลือง ปลายสายอีกเส้นหนึ่งเราก็จี้ไปที่ ขั้วของสายไฟขั้วลบ สังเกตถ้าสายไฟไม่มีการขาดในมันจะมีเสียงดังของ มัลติมิเตอร์ฟ้องให้เราได้ยินนะ เดี๋ยวมาใกล้ๆนิดนึง ถ้าไม่มีการขาดในของสายไฟเนี่ยจะมีเสียงดังของมัลติมิเตอร์ ครับ ผลจากการเช็คปรากฏว่า สายของ ไฟที่วิ่งจากกล่อง ซี ดี ไอ ออกไปหาคอยจุดระเบิดเนี่ยไม่มีการขาดใน เมื่อเราตรวจเช็คเบื้องต้นได้ประมาณนี้แล้ว ทั้งหมดที่กล่าวมานี่ก็เป็นแนวทางการ ตรวจเช็คก่อนที่เราจะทำการ เปลี่ยนกล่อง ซี ดี ไอ นะฮะ สวัสดีชาว YouTube ทุกทุกท่านนะครับ ในส่วนของคลิป วิดีโอคลิปนี้เราอยู่กับ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี ตัวคาร์บูเรเตอร์นะ อาการปัญหามีว่ารถสตาร์ทไม่ติดนะครับ รถสตาร์ทไม่ติด เบื้องต้นจากการตรวจเช็คของเรานะครับ เรามาตรวจเช็คที่ ระบบไฟฟ้าในตัวรถก่อน โดยการที่เราถอด หัวเทียน ออกมาจากตัวฝาสูบ แล้วก็จี้ลง ที่ตัวถังของรถหรือตัวที่เป็นกาว แล้วก็ทำการสตาร์ทดูนะ ผลก็เป็นตามที่ ภาพที่เพื่อนๆได้มองเห็นนะครับ คือไม่มีไฟจ่ายมาที่เขี้ยวหัวเทียน ก็เลยเป็น ปัญหาเป็นประเด็นหลักที่ทำให้รถคันนี้ สตาร์ทไม่ติด เราจะตัดปัญหาเกี่ยวกับระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงออก เราจะมุ่งประเด็นปัญหาไปที่ระบบไฟฟ้าในตัวรถ เอาในส่วนที่ง่ายที่สุดก่อนนะครับ ส่วนที่ง่ายที่สุด ส่วนที่ง่ายที่สุดที่ตรวจเช็คได้ง่ายคือ กล่อง ซี ดี ไอ ครับ กล่อง ซี ดี ไอ เพราะว่าอาการไฟ ไม่จ่ายไปที่เขี้ยวหัวเทียนนี่ก็ หากว่ากล่อง ซี ดี ไอ ชำรุดกล่อง ซี ดี ไอ เสื่อมนี่ จะส่งผลโดยตรงต่อการจ่ายไฟไปเลี้ยงหัวเทียน ถัดมาที่เราให้ความสำคัญก็คือเจ้าตัว พันเชอร์คอย ซึ่งมันอยู่ด้านใน ฝาครอบจานไฟ เราจะยังไม่ ไปยุ่งกับเขานะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหา กล่อง ซี ดี ไอ ของ Honda ซี บี อาร์ Carburetor เนี่ยมาติดตั้งแทนตัวเดิม แล้วก็ทำการเทส จากนั้นเราจะทำเป็นคลิปสั้นๆไว้ให้เพื่อนๆรับชมไปด้วยกัน หากเพื่อนๆเคยใช้รถรุ่นนี้อยู่แล้วประสบเจอปัญหาใกล้เคียงกัน อาการประมาณว่าสตาร์ทไม่ติดไม่มีไฟออกที่เขี้ยวเทียน แล้วก็เคยเจอเคยซ่อม ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำทางร้านได้ครับ ยินดีรับฟังทุก คอมเมนต์นะครับ